สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้จัดเมนู
อ่อมผักขี้เหล็กครับมื้อนี้
อ่อมใส่ไข่มดแดง
อ่อมใส่ไข่มดแดง ใส่หนังนำครับมื้อนี้ ผักกะพริก ผักหัวผักบัวครับ ใส่นี่ผักบัวเนี่ยหลายอย่างนะครับเนาะ นี่แต่แจ่วนำอยู่ครับ แจ่วหัวผักบัว ใส่กับผักอันสลัดครับ อยู่ปลูกไว้นี่แหละครับ เอามากินกับแจ่วครับเนาะครับเนาะ ผักอยู่นี่ก็มีหลายแล้วครับ นี่แต่น้อยมาได้อครับมื้อนี้ อ่อมผักขี้เหล็ก
อ่อมใส่ไข่มดแดง บ่เน้นหนังดอก
มา มื้อนี้เน้นไข่มดแดงครับ
ใส่หนังนำอยู่ ใส่ไข่มดแดงแบบหลายๆ เลย น่ะ ว่าบ่เน้นหนัง หนังก็หลายคือเก่า
นั่งผู้เดียวก็หลายมื้อเลยเนาะ
ให้มากับลูกชายเด้ ไข่มดแดง แตกเปาะๆ อยู่ มันมีแต่ไข่ตรงๆ มันดีเนาะ
แม่นอยู่
หาอันดอกผักบัวมาใส่ มันบ่มี ใส่ดอกผักบัวมันจั่งหวาน ดอกผักบัว ผักบัวอันหยังก็ผักบัวกินดอกนั่นนะ
หวานเลยผักบัวเนี่ย
แบบที่เราเอามานึ่ง นึ่งกินกับปลา
อ่อมผักขี้เหล็ก ใส่กับข้าวฮ้อนๆ เนาะ อุ่นๆ พอดี
ว่าฮ้อนก็อุ่นแล้วล่ะ แต่มื้อนี้ผักนี่แหละอยู่ในอ่อมขี้เหล็ก เป็นมัวๆ บ่ มันพอดีอยู่บ่ <laughs> สายตา เดี๋ยวนี้แนมสิบ่ค่อยชัดแล้ว <laughs> เฒ่าแล้วบ่ <laughs> พี่น้องเพิ่นก็ถามมา ว่ามีลูกชายคนเดียว แม่นค่ะ มีลูกชายคนเดียว ได้คนเดียวโทนๆ
ชื่อกัดนะครับ
<laughs> อ่อม ยังเป็นใบอยู่ ใบขี้เหล็ก
โอ้ หนังผู้ดีขนาด หนังพุดๆ ขนาดเลย
พออยู่ได้หนังน่ะ มันอ่อน ยำได้หลายนะ ใส่ไข่มดแดงแบบเต็มที่ ไข่โต่งๆ ช่วงนี้ผักขี้เหล็กก็อ่อมดู๋แหน่จักหน่อย หน้านี้หน้าผักขี้เหล็กเนาะ ไข่มดแดงก็มี
เห็นไข่มดแดง
ยำไข่มดแดงแตกเปาะๆๆ อยู่ในปากดีขนาดเลย
ไข่มดแดงหลายเลยมื้อนี้
ใส่แบบพิเศษโลด
นั่น ขมอำลำขนาดเลย
น้ำหดหาย
สดดูบ่
เอามาใส่หนังเค็มนำก็แซ่บ มันมีรสขม ขมน้อยๆ ขมอ่อยๆ <laughs> ขมอ่อยๆ จั่งใด ขมส่ำหนึ่ง บ่ขมแฮง
แจ่วหัวผักบัว แน่นอนหาละ
อ่อมใส่ผัก ผักบัว ผักชี แล้วก็ใส่ผักอีตู่พร้อม กูเทื่อจะมักใส่ผักขา แต่กินแล้วมันมีผล ก็เลยบ่ใส่ผักขา
ผลข้างเคียงอะ
หนัง ตอนหนังมันสดเอาเนี่ย มันพออยู่ สิให้เพิ่นเอาหนัง หนังมันหยำง่ายอยู่ สำหรับแข้วดีบ่
ต้มเปื่อยเลยเด้ ไว้ เผากำมืดนะครับ ที่หนัง
<laughs> ซดไข่มดแดงแตกปุๆดี
แซ่บครับ
นี่ หนัง เขี่ยหนังให้ยังบ่อยากได้อยู่บ่ <laughs> เป็นหยังกระแตน้อยบ่อยากกินหลายปานใดหนัง
ถ้าก็แค่นี้เด้อครับ
แต่มันแซ่บเนาะ มื้อนี้ทดลองกินข้าวเหนียวพร้อม
ไข่มดแดง หนังพี่ แซ่บเลยฝีมือแต่น้อยมื้อนี้ แซ่บกูเทื่อนละ
จักแซ่บบ่แซ่บว่าแซ่บบ่จัก
แซ่บอยู่
เดี๋ยวสิบ่มีผู้เฮ็ดให้กินบ่
เทื่อลางมื้อเฮ็ดกินเอง
ว่าไปหยังก่อนเนาะ
เดี๋ยว
เอา ซด
สุดยอดมัน
ซดใส่กัน ตอนหนัง
อ่อมผักขี้เหล็ก ใส่ไข่มดแดงหลายๆเด้อครับ แซ่บ
<laughs> เวลาเราหยำมันแตกปุๆอยู่ในปาก มันดีเด้ แซ่บ ยามนี้ไข่มดแดงมันก็ตรงแล้วเนาะ ไปทางอันเป็นเป้งแล้วก็มี ทางไหนเนาะ <laughs> มื้อนี้วันหยุดเนาะ ธรรมดา
โอ้ เรียบร้อยครับมื้อนี้ แซ่บครับมื้อนี้ อ่อมผักขี้เหล็ก ใส่ไข่มดแดง ใส่ไข่มดแดงสิหลายๆเด้อครับ มันสิยำแตกป๊อบปุ๊บปุ๊บดีขนาดเนาะ
แม่น มัน เอา <laughs> เดี๋ยวสิอันนั้นก่อน <laughs> มื้อนี้ก็มาสองคน เพราะว่าลูกชายเพิ่นก็ไปทำงานเนาะ เพิ่นไปเฮ็ดงานซอยอ้าย บ่แม่นว่าไปทำงานอันนั้นดอกเนาะ <laughs> เพิ่นก็เลยบ่ได้มานั่งนำ ก็เลยมีแต่อันพ่อกับแม่มานั่งมื้อนี้ มากินอ่อมผักขี้เหล็ก จริงๆนี่ของแซ่บของมักเพิ่นก็คือตอนหนัง ตอนหนัง หนังงัวนี่ล่ะ <laughs> ของมักเพิ่น แต่ว่าเฮ็ดอ่อมมายามใดนี่ล่ะ เพิ่นสิเขี่ยกินแต่หนัง <laughs> ให้แม่กินผักกับน้ำว่าซั่น เอา มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามัก ถ้าชื่นชอบในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
ก็บ่าวกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ